สวัสดีแฟนๆทีเด็ดกินเต็มนะครับวันนี้ก็มาเจอกับเราอีกแล้วนะครับกับการวิเคราะห์บอลนะครับวันนี้เนี่ยก็มีหลากหลายคู่ลงสนามนะครับจะมีคู่ไหนบ้างก็ไปรอติดตามกันได้เลยนะครับก่อนที่จะไปฟังบทวิจารณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับรวมไปถึงกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของเราเป็นประจำทุกวันแล้วก็แอปดำนะครับขึ้นไว้ให้ทางหน้าจอแล้วนะครับฝากเข้าไปติดตามด้วยอีกหนึ่งช่องทางสำคัญนะครับที่ @fm33 นะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับร่วมทีมเดียวกับเราข้างในนั้นเนี่ยมีกูรูหลากหลายท่านรอทุกท่านอยู่นะครับรันบอลสดตลอด 24 ชั่วโมงที่สำคัญเนี่ยก็มีของรางวัลแจกเพียบเลยนะครับมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการทายผลฟุตบอลนะครับแล้วก็แจกของรางวัลกันไปแบบฟรีๆเลยนะครับก็อยากให้ทุกท่านเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราที่ @fm33 นะครับมีฟุตบอลลาลิก้าสเปนลงสนามกัน1คู่นะครับอาจจะเตะกันดึกสักนิดนึงนะครับเวลา 3:00 นเป็นการพบกันระหว่างบาเลนเซียนะครับทีมรองบ๊วยของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเรอัลมาดริดนะครับทีมที่อยู่รองจ่าฝูงณขณะนี้ มาดูบาเลนเซียนะครับ5เกมหลังสุดชนะเกมเดียวนะครับเสมอ2แล้วก็แพ้2เป็นการไม่ชนะใครมา4เกมติดต่อกัน ส่วนฝั่งราชันชุดขาวเรอัลมาดริด5นัดหลังสุดไม่แพ้ใครชนะ4เสมอ1เป็นการชนะมา2นัดติดต่อกัน มาดู Head to Head นะครับคู่นี้เจอกันมา5นัดหลังสุดนะครับเป็นฝั่ง ของบาเลนเซียเอาชนะมาดริดไปได้1ครั้งนะครับแล้วก็มาดริดเอาชนะบาเลนเซียไปได้3นัดเลยแล้วก็เจอกันครั้งล่าสุดนะครับเสมอกัน2-2 มาเช็คความพร้อมกันสักนิดนึงนะครับครั้งข่าวบาเลนเซียไม่ชนะใครมา4เกมติดแล้วนะครับแต่ก็เป็นการเสมอมา2เกมรวดก่อนที่จะมานัดนี้นะครับล่าสุดก็เปิดบ้านก่อนที่จะพักช่วงปีใหม่เนี่ยเปิดบ้านเสมออาราเบส2-2ก่อนหน้านั้นเสมอเอสปันยอน1-1เป็นการเสมอมา2เกมติดต่อกัน ความพร้อมเกมนี้ของบาเลนเซียนะครับก็ไม่มี แข้งเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับพวกราฟามีนะครับเทอร์รี่คอเรอาก็ยังไม่พร้อมรวมไปถึงมาบาดัชวิลลี่โคเซกายาฟานเปเลสนะครับแล้วก็มีแข้งติดโทษแบนอย่างเปเปลูว่ามีปัญหาในการจัดทัพค่อนข้างเยอะนะครับตัวหลักนะครับที่ยังพอลงเป็นแกนหลักได้นะครับก็มีอังเดลอัลเมดานะครับแดนกลางนะครับมีฟานเปเลสส่วนตัวรุกเนี่ยก็จะใช้ฮูโก้ดูรูนะครับ14นัดยิงไป4ประตูก็จะประสานงานกับแดนนี่โกเมสนะครับรวมไปถึงหลุยริโอจ้าอีก1คน ฝั่งราชันชุดขาวเรอัลมาดริดปัจจุบันเป็นรองจ่าฝูงตามหลังจ่าฝูงอย่าง อลิร่วมเมืองนะครับตราหมีแอตมาดริดอยู่แค่แต้มเดียวเท่านั้น เรอัลมาดริดเนี่ยชนะมา2เกมติดเป็นการชนะในบ้านนะครับทั้ง2เกมนะครับเกมล่าสุดเนี่ย ชนะเซบีย่ามา4-2ก่อนที่จะพักช่วงปีใหม่แล้วก็มาเตะกันในวันนี้มาดริดนะครับไม่มี2ตัวเจ็บอย่างเอไดมิลิเตาแล้วก็แดนนี่คาบาคาวนะครับที่เหลือเนี่ยถือว่าพร้อมลงสนามเลยทีมของอันเชลตินะครับก็ มีพวกหลากหลายตัวเลยนะครับแนวรับอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับพร้อมบัญชานะครับมีฟอร์ลองเมนดี้นะครับรวมไปถึงลูคัสวาสเกส แดนกลางนะครับเฟเดบาลเบเดเอเลียงชัวเมนี่นะครับจูดเบลลิงแฮมพร้อมลงสนามนะครับส่วนตัวรุกทั้งหลายโรดิโก้นะครับเวนิซิอุสจูเนียร์แล้วก็เกรียนเอ็มบัปเป้นี้นะครับแฮนดิแคปเปิดออกมาเป็นราชันชุดขาวเรอัลมาดริดดูดีกว่า1ช่วงตัวเต็มๆก็ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมตกค้างนะครับเลื่อนมาจากช่วงที่น้ำท่วมนะในเดือนพฤศจิกายนนะครับแต่สภาพตอนนี้เนี่ยบาเลนเซียหาชัยชนะไม่เป็นเลยแม้ว่าจะ ดูดีหน่อยเสมอมา2เกมติดแต่ก็สถานการณ์ของทีมก็ยังอยู่ในโซนตกชั้นอยู่รองบ๊วยนะครับขณะที่เรอัลมาดริดแชมป์เก่าคืนฟอร์มเก่งขึ้นมานะครับพร้อมที่จะกลับมาเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดวันนี้ชนะก็แน่นอนนะครับว่าพวกเขาจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงดังนั้นแรงกระตุ้นค่อนข้างเยอะสำหรับมาดริดสภาพทีมก็พร้อมก่อนด้วยนะครับดังนั้นคู่นี้คิดว่าบาเลนเซียจะเปิดบ้านต้านมาดริดไม่ไหวนะครับแพ้ไป1-3วางราชันชุดขาวเรอัลมาดริด มาต่อกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับก็มีลงสนามกัน1คู่เช่นกันเป็นการพบกันระหว่างนีสนะครับจะเปิดบ้านเจอกับแรนเวลา 3:00 นเช่นกัน นีสนะครับก็5นัดหลังสุดเนี่ย ชนะมา2เสมอ1แล้วก็แพ้2เป็นการไม่แพ้ใครมา2นัดติดต่อกันปัจจุบันในอยู่อันดับ6นะครับมี24คะแนนส่วนฝั่งของแรนผู้มาเยือนนะครับ5เกมหลังสุดชนะ2ขออภัยนะครับชนะ3แพ้2ซึ่งชนะมา2เกมติดนะครับซึ่งแรนปัจจุบันอยู่อันดับ12มี17แต้ม นีสนะครับก็ มาดูความพร้อมกันสักนิดนึงเนี่ยซีซั่นนี้มีปัญหาแข้งเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับที่ขึ้นมาเนี่ยรายชื่อแข้งที่เจ็บอยู่เนี่ยมีเป็น10รายเลยนะครับแล้วก็มีอีก2แข้งติดโทษแบนด้วยนะครับก็ดังนั้นเนี่ยเรื่องของปัญหาการจัดทัพของนีสเนี่ยมีปัญหาเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยก็ เล่นเนี่ยพวกเขาก่อนที่จะพักลีกเนี่ยชนะจุดโทษคู่แข่งมานะครับในฟุตบอลถ้วย ตัวหลักของนีสนะครับแนวรุกก็จะมีพวกอีวานเกสซาสนะครับเป็นตัวหลักของเขาก็จะประสานงานกับเจเรมี่โบค่านะครับก็เป็น2นักเตะชาวโกติวัวนะครับรวมไปถึงมี ยูซูฟามูโกโก้อีก1ตัวนะครับแล้วก็แดนกลางเนี่ยมีตองกีเอ็นดอมเบเล่นะครับเป็นตัวบัญชาเกม อย่างที่บอกนะครับว่านีสเนี่ยตัวติดโทษแบนมี2ตัวแล้วก็ตัวหลักเนี่ย มีปัญหาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะเลยนะครับสภาพทีมในการจัดทัพเนี่ยเต็มไปด้วยความยากลำบาก มาดูฝั่งแรนกันบ้างนะครับแรนเอาชนะมา2เกมติดนะครับล่าสุดบอลถ้วยก็ชนะบอกโดมา 4-1 บอลลีกก็ชนะอองเช่มาก่อนที่จะ พักช่วงปีใหม่นะครับแล้วก็มาเตะกันอีก1รอบวันนี้แรนไม่มี3ผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บที่เหลือถือว่าค่อนข้างพร้อม เกมรุกของแรนนะครับก็จะนำมาโดยชูเอาเนเวสนะครับ ตัวรุกนะครับปีกชาวโปรตุเกสนะครับก็จะประสานงานในแดนบนกับ นัวคาลิมูเอนโดนะครับแล้วก็มีพวกกองกลางตัวปั้นเกมอย่างซอนะครับ มาตุสซิวาก็พร้อมบัญชาเกมในแดนกลาง มาดูคู่นี้นะครับแฮนดิแคปเปิดออกมาเป็นฝั่งนีสเจ้าบ้านดูดีกว่าเล็กๆที่ 0.25 นะครับต้องบอกว่านีสเนี่ยก็แม้ว่าจะไม่แพ้ใครมา2เกมติดแต่มีปัญหาเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ได้เปรียบนิดๆนะครับได้เล่นในบ้านก็ถือว่าฟอร์มในบ้านของนีสใช้ได้นะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยแพ้แค่เกมเดียว ในเกมฟุตบอลยุโรปที่แพ้ให้กับเรนเจอร์สนะครับที่เหลือเนี่ยก็ชนะ2เสมอ2ถือว่าฟอร์มในบ้านของนีสใช้ได้เลย ส่วนแรนนะครับเอาชนะมา2เกมติดความมั่นใจกำลังมีเยอะเลยนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่น ในเกมเยือนเนี่ย ไม่ค่อยดีนะครับนับเฉพาะในลีกเล่นเกมเยือนมา4เกมเนี่ยแพ้ถึง3แล้วก็เสมอ1ไม่เจอชัยชนะนะครับที่ต้องบอกว่า แรนเอาชนะมาได้2เกมติดต่อกันซึ่งก็ทำให้เขามั่นใจมากขึ้นแต่ว่าฟอร์มเกมเยือนก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ในซีซั่นนี้ส่วนฝั่งนี้ตัวผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้เปิดออกมาเล็กๆแบบนี้คู่นี้ผมมองว่ามีโอกาสเหมือนกันที่ลงด้วยผลเสมอนะครับเพราะว่า head to head คู่นี้ก็ค่อนข้างสูสีนะครับ5นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นแรนเอาชนะไปได้2นัดนีสเอาชนะไปได้2นัดนะครับแล้วก็เสมอกัน1นัดซึ่งการเจอกันคู่นี้5เกมหลัง4เกมที่มีผู้ชนะนะครับเป็นเจ้าบ้านทั้ง4เกมเลยนี่ชื่อชั้นนีสอาจจะดูดีกว่านะครับได้เล่นในบ้านด้วยแต่ผมมองว่าขุมกำลังแบบนี้ก็น่าจะลำบากเพราะว่าแรนเนี่ยเอาชนะมา2เกมติดมีความมั่นใจค่อนข้างสูงคู่นี้ผมให้เสมอกัน1-1นะครับดังนั้นคู่นี้วางทีมเยือนแรน ต่อเนื่องกันที่ฟุตบอลซูเปอร์คัพอิตาลีกันบ้างนะครับแข่งขันกันตี 2ตรงนะครับเตะกันที่สนามกลางยูเวนตุสนะครับจะเจอกับ AC มิลาน ยูเวนตุสนะครับฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดนะครับก็ ชนะมา3เสมอ2นะครับส่วนฝั่งมิลานนะครับ5เกมหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้1มาดูสถิติกันบ้างนะครับสถิติของทั้งคู่ที่พบเจอกันมานะครับ5นัด หลังสุดที่เจอกันเนี่ยเสมอ2นัดนะครับแล้วก็มิลานชนะได้1นัดตั้งแต่ปี 2023 ยูเว่ชนะได้2นัดนะครับ ก็ถือว่า คู่คี่สูสีมากสำหรับคู่นี้นะครับ มาดูความพร้อมของฝั่งยูเว่นะครับม้าลายล่าสุดเนี่ยเสมอฟิออเรนติน่า2-2 ยูเว่ปีนี้อย่างที่ทราบกันเป็นฟุตบอลค่อนข้างเหนียวนะครับไม่แพ้ใครมา14เกมติดก็ส่วนใหญ่เนี่ยหนักไปทางเสมอนะครับ สภาพทีมเกมนี้เตียโก้มอตต้านะครับไม่มีพวกแข้งเจ็บอย่างมิลิกนะครับกองหน้าแล้วก็เบรแมร์นะครับเซนเตอร์ ขณะที่ดานิโลนะครับถูกตัดชื่อนะครับหลังจากไม่อยู่ในแผนการนำทีมของเตียโก้มอตต้า มาดูยูเวนตุสนะครับแนวรับวันนี้ก็จะนำมาโดยนิโคโลซาโวนานะครับก็จะประสานงานกับปีแอร์คาลูลูแล้วก็เฟเดริโกกัตตี้แดนกลางเคฟเฟนตูรามนะครับพร้อมทำงานร่วมกับมาเนโลคาเตลลี่นะครับส่วนแดนบนมีเทิร์นคอปส์ไมเนอร์ปั้นเกมนะครับมีฟรานเซสโกคอนไซเซาเคนันยีลิชแล้วก็ดูซานวาลโฮวิชยืนเป็นกองหน้าตัวเป้า ส่วนฝั่งเอซีมิลานล่าสุดก็เสมอโรม่ามา1-1นะครับ4นัดหลังในลีกชนะแค่เกมเดียวนะครับจนสโมสรตัดสินใจปลดเปาโลฟอนเซกาแล้วก็แต่งตั้งเซโจคอนไซเซาขึ้นมาเป็นกุนซือคนใหม่นะครับก็มอบสัญญาให้ถึงปี 2026 เลย สภาพทีมเกมนี้นะครับเซโจคอนไซเซาเทรนเนอร์ของมิลานเนี่ย ยังไม่มีอเล็กซานโดรฟลอเรนซีที่บาดเจ็บนะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งตัวสำคัญอย่างชามูเอลชุกมูเวเซ่ที่มีปัญหาการบาดเจ็บเช่นกันแต่ว่าข่าวดีคือคริสเตียนพูลิสิตแล้วก็ราฟาเอลเดอัลฟิตกลับมาเป็นตัวเลือกแล้วในเกมนี้นะครับ ตัวหลักของมิลานนะครับแนวรับนำมาโดยฟิกาโยโตโมรินะครับมีเอเมอร์สันรอยัลนะครับเตโอเอนองเนสแดนกลางยูซุฟโฟฟาน่านะครับเตียนี่ไรเดอร์ส่วนตัวรุกวางยูนุฟมุสซาคริสเตียนพูลิสิตออกสตาร์ททันทีนะครับแล้วก็มีอเล็กซ์คิเมเนสรวมไปถึงกองหน้าตัวเป้าอัลบาโรโมราตานี่นะครับแฮนดิแคปเปิดออกมาให้เสมอนะครับอย่างที่บอกว่าเตะกันที่สนามกลางแล้วก็เป็นฟุตบอลรอบรองชนะเลิศรอบตัดเชือกด้วยยูเวนตุสฤดูกาลนี้เนี่ยแม้จะเสมอซะเยอะแต่อย่างที่บอกไปว่าเป็นบอลเหนียวนะไม่แพ้ใครมา14นัดรวมทุกรายการแล้ว ส่วนเอซีมิลานเป็นการคุมทีมนัดแรกของเซโจคอนไซเซาก็ต้องบอกว่าฟุตบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับก็มักจะทำได้น่าตื่นตาตื่นใจเสมอนะครับก็ต้องการประเดิมสวยๆแล้วก็แนวรุกเนี่ยการได้พูลิสิตกลับมาถือว่าจะมีอะไรที่หวือหวามากขึ้นเลยทีเดียวนะครับดูแล้ว โอกาสที่จะจบเสมอมีค่อนข้างเยอะนะครับแฮนดิแคปเปิดออกมาแบบนี้ผมก็ต้องเลือกผู้ชนะทีมใดทีมหนึ่งซึ่งผมมองว่าเกมนี้ด้วยความที่ไป เขาเรียกได้ว่าไปเตะที่ประเทศซาอุด้วยนะครับแล้วก็ยูเว่เนี่ยอาจจะดูได้เปรียบเนื่องจากคุ้นเคยมากับกุนซือตัวเองเป็นอย่างดีนะส่วนฝั่งมิลานเนี่ยพอกุนซือใหม่เข้ามาก็อาจจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนพอมาเจอเกมหนักอย่างยูเว่เลยมองแล้วคู่นี้โอกาสจบเสมอสูงก็จริงแต่ถ้าเลือกผู้ชนะผมขอมองว่ายูเว่ที่มีความคุ้นเคยกับแท็กติกของกุนซือมากกว่ารวมไปถึง สภาพทีมก็ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับนั้นนะครับถ้า90นาทีจบขอเชื่อว่ายูเวนตุสนะครับจะชนะอินเตอร์มิลานได้2-1วางไอ้ม้าลาย ต่อเนื่องกันที่ฟุตบอลลีกสูงสุดของโปรตุเกสกันบ้างนะครับวันนี้ก็มีทีมใหญ่ๆลงสนามกันนะครับนาซิอองนาวทีมอันดับ15นะครับจะพบกับปอโต้รองจ่าฝูงนะครับ มาดูนาซิอองนาวนะครับ5เกมหลังสุดชนะเกมเดียวนะครับเสมอ1แพ้ถึง3เป็นการไม่ชนะใครมา3เกมติดด้วย ส่วนฝั่งปอโต้รองจ่าฝูงชนะมา4เกมรวดนะครับเสมอ1ไม่แพ้ใครใน5นัดหลังนะครับฟอร์มการเล่นกำลังดีมากๆก็แต้มเท่ากับสปอร์ติ้งลิสบอนแต่แค่ลูกได้เสียเป็นรองนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ มาดู head to head นะครับคู่นี้เจอกันมา 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นปอร์โต้ที่เก็บชัยชนะเหนือนาซิอองนาวได้ทั้ง 5 นัดรวดเลยนะครับเรียกได้ว่าสถิติเนี่ยข่มกันค่อนข้างเยอะ มาดูความพร้อมกันสักนิดนึงนะครับนาซิอองนาวันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับก่อนที่จะ พักให้กับปีใหม่เนี่ยชนะใครมาถึง3เกมติดแล้วนะครับเกมล่าสุดก็แพ้คู่แข่ง1-2วันนี้ได้เปรียบนิดๆจากการเล่นในบ้านนะครับมาดูขุมกำลังหลักๆกันบ้างแนวรับก็มีพวกโชเซ่โกเมสนะครับยืนกับคุสตาโวกาเซียแดนกลางนะครับตัวปั้นเกมบรูโน่คาร์ลอสนะครับมีแดเนียลเพนยานะครับกองกลางชาวบราซิลนะครับแล้วก็หลุยเอสเตวาสส่วนตัวรุก มาโดยอิสแซกนะครับตัวรุกดาวรุ่งชาวบราซิลนะครับลงสนามไป14นัดยิงไป3ประตูนะครับก็จะประสานงานกับรูเบนมาเซโดนะครับแต่แนวรุกชาวโปรตุเกส มาดูปอโต้นะครับปอโต้ฟอร์มแรงมากชนะมา4เกมติดแถมไม่เสียประตูเลยนะครับเป็นการชนะคู่แข่งเนี่ยคู่แข่งยิงประตูไม่ได้เลยนะครับปัจจุบันก้าวมาเป็นรองจ่าฝูงซึ่งแต้มเท่ากับจ่าฝูงด้วยดังนั้นวันนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่สดใสที่จะแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแล้วนะครับสำหรับปอโต้ก็ตัวหลักๆนะครับก็ยังมีพวกนายทวารตัวเก่งอย่างเดียโก้คาร์ลอสนะครับ กลางนะครับนำมาโดยนิโก้กอนซาเลสนะครับก็พร้อมบัญชาเกมนะครับรวมไปถึงอุสตาคิโอก็พร้อมลงสนามเช่นกันตัวปั้นเกมนะครับเปเป้ชาวบราซิลพร้อมนะครับรวมไปถึงมี กาเลโนก็เป็นอีกหนึ่งแข้งบราซิลนะครับก็จะประสานงานกันกองหน้าตัวเป้ายังคงเป็นซามูนะครับกองหน้าฟอร์มฮอต13นัด13ประตูนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดออกมาเป็นปอโต้ดูดีกว่า 1.5 ต้องบอกว่าปอโต้ตอนนี้ฟอร์มกำลังขึ้นหม้อนะครับชนะมา4เกมติดแถมไม่เสียประตูเลยนะครับแล้วก็เป็นการชนะคู่แข่งแบบเกมล่าสุดเนี่ยชนะบาวิสตาไป 4-0 ย้อนกลับไปก็ชนะคู่แข่ง 3-0 2-0 แถมไม่เสียประตูเลยผิดกับฝั่งนาซิอองนาวที่ ต้องบอกว่าฟอร์มแย่มากนะครับไม่ชนะใครมา3เกมติดนะครับเกมรับค่อนข้างที่จะเสียง่ายวันนี้แม้ว่ากำแพงของปอร์โต้ค่อนข้างจะสูงแต่แรงจูงใจค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดชนะเนี่ยก็จะแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงทันทีแม้ว่าจะต้องเยือนก็ตามแต่ว่า head to head ก็เก็บเรียบหมดดังนั้นวันนี้นะครับปอร์โต้น่าเชียร์มากๆนะครับคิดว่าจะบุกเอาชนะนาซิอองนาวไปได้2-0คู่นี้วางปอร์โต้คงอยู่กันที่ลีกสูงสุดของโปรตุเกสนะครับคู่นี้เตะกันตี 35นะครับวิกตอเรียกิมาไรส์นะครับเปิดบ้านเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอน ก็ถือว่าเป็น2ทีมที่ลุ้นแชมป์ลงสนามกันเวลาต่อเนื่องกันเลยนะครับวิกตอเรียกิมาไรส์นะครับปัจจุบันอยู่อันดับ6นะครับมี24แต้มส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยอยู่ เป็นจ่าฝูงในปัจจุบันนะครับแต้มเท่ากับปอร์โต้ซึ่งปอร์โต้จะเตะก่อนนะครับก็ต้องดูว่าคู่นี้เนี่ยแน่นอนว่ามีผลกระทบเลยนะครับวิกตอเรียกิมาไรส์ฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดชนะ1เสมอ4เป็นการชนะมา4นัดติดเป็นการเสมอมา4นัดติดต่อกันนะครับส่วนใหญ่เน้นไปทางเสมอส่วนฝั่งสปอร์ติ้ง ก็ 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 นะครับ เป็นการไม่แพ้ใครมา 4 เกมติด ดู head to head นะครับ คู่นี้เจอกันมา 5 นัดหลังสุดไม่มีเสมอเลยนะครับ เป็นวิกตอเรียกิมาไรชนะไปได้ 1 นัด แล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 นัด เรียกได้ว่า สถิติของ Sporting Lisbon ดีกว่าค่อนข้างเยอะ มาดูความพร้อมของวิกตอเรียกิมาไรส์นะครับ เสมอมา 4 เกมติด แต่ว่ามีสกอร์ทุกนัดนะครับ เสมอมา 2-2 ใน 2 นัดติดต่อกันแล้ว วันนี้ได้เปรียบนะครับ ได้เล่นในบ้าน แน่นอนว่าการเสมอมาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นฟุตบอลเหนียวอยู่พอสมควรนะครับ ตัวหลักของวิกตอเรียกิมาไรส์นะครับ ก็จะนำมาโดยเนลสันโอลิเวรานะครับ แนวรุกที่วัย 33 ปีตัวเก่านะครับ ลงสนามไป 14 นัด ซัดไปแล้วถึง 3 ประตูนะครับ มีกุสตาโวซิลวาอีกหนึ่งแนวรุกชาวบราซิล ปั้นเกมนะครับ มีพวกชอเมนเดสนะครับ มีเตียโกซิลวานะครับ ก็พร้อมช่วยทีม ส่วนฝั่ง Sporting Lisbon ไม่แพ้ใครมา 4 เกมติดล่าสุดเนี่ย ก่อนที่จะหยุดปีใหม่เนี่ย เปิดบ้านชนะเบนฟิก้าคู่แข่งที่ แย่งแชมป์โดยตรง 1-0 วันนี้ต้องเป็นฝ่ายมาเยือนนะครับ การชนะเบนฟิก้าก็ต้องบอกว่าในนัดล่าสุดเนี่ยมีผลกระทบต่อสภาพจิตใจนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยก็ เรียกได้ว่ามั่นใจขึ้นเลยทีเดียว Sporting Lisbon นะครับยังทำการปลดกุนซือนะครับจัวเปเรล่านะครับคุมทีมต่อจากรูเบนอโมริมได้แค่ 6 สัปดาห์ผลงานไม่ดีนะครับก็มาแต่งตั้งหลุยส์บอร์เกสนะครับคุมทีมแทนดังนั้นเนี่ยบอลเปลี่ยนโค้ชวันนี้ก็อาจจะส่งผลดีเลยทีเดียวนะครับตัวหลักของ Sporting Lisbon นะครับก็ยังมีพวกโมริตะนะครับแดนกลางนะครับชาวญี่ปุ่นนะครับเป็นมดงานเลยตัวนี้นะครับมีแดเนียลบากันก้านะครับก็เป็นตัวปั้นเกมนะครับตัวรุกนะครับตินเกาก็พร้อมปั่นป่วนริมเส้นนะครับเช่นเดียวกับมาคัสเอสเวิร์ดนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าใช้เป็นวิกเตอร์โยเคเรสนะครับ16 นัดยิงไป 18 ประตูก็เป็นข่าวกับแมนยูไนเต็ดด้วยนะครับในช่วงตลาด เดือนมกราคมนี้นี่นะครับแฮนดิแคปเปิดออกมากำแพงไปทางลิสบอนค่อนข้างสูงนะครับ 0.75 แน่นอนว่า Sporting Lisbon ทำการเปลี่ยนกุนซือใหม่แล้วนะครับก็บอลเปลี่ยนโค้ชอีกหนึ่งครั้งก็อาจจะต้องเรียนรู้แท็กติกกันใหม่นะครับนี้สำคัญมากๆนะครับถ้าไม่อยากเสียตำแหน่งจ่าฝูงเนี่ยต้องชนะนะครับ เพราะว่าปอโต้เนี่ยเตะก่อน เมื่อปอโต้เตะก่อนพวกเขาก็จะได้ พวกเขาก็อาจจะต้องมีความกดดันเล็กน้อยซึ่งถ้าวัดกันตาม head to head เนี่ยเป็น Sporting Lisbon ที่ทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยก็ไม่ได้ยิงประตูถล่มทลายแบบเดิมแล้วส่วนเกมเยือนเนี่ยฟอร์ม 3 นัดหลังสุดเนี่ยก็ไม่ชนะใครด้วยนะครับรวมทุกรายการนี้แม้ว่าเกรดบอล head to head ขุมกำลังจะเหนือกว่าก็จริงแต่ผมมองว่าไม่ใช่เกมง่ายของลิสบอนแน่ๆนะครับเพราะว่าการที่วิกตอเรียกิมาไรส์เนี่ยเสมอมา 4 เกมติดก็แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาก็เป็นบอลเหนียวอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะการเล่นในบ้านของวิกตอเรียกิมาไรส์เล่นในบ้านดีมากๆนะครับ5 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับคู่นี้เนี่ยวัดกันไปวัดกันมาแม้ว่าขุมกำลังลิสบอนจะดีกว่าแต่ผมมองว่าไม่ง่ายแล้วก็สนุกสูสีนะครับแต่สุดท้ายเชื่อว่า การที่เป็นบอลเปลี่ยนโค้ชแล้วก็โมเมนตัมต่างๆค่อนข้างมาบวกกับสถานการณ์บีบบังคับผมว่าลิสบอนจะมาเน้นมากๆบทกันไปบทกันมาสุดท้ายวิกตอเรียกิมาไรส์น่าจะต้านลำบากนะครับคู่นี้คิดว่าจะเปิดบ้านแพ้สปอร์ติ้งแบบบุดหวิดประตูต่อ2นะครับคู่นี้ยังไงก็ขอเชื่อใจสปอร์ติ้งลิสบอนมาต่อกันที่ฟุตบอลเอลีกของออสเตรเลียกันบ้างนะครับก็คู่นี้นะครับแข่งขันกันบ่ายโมงตรงตามเวลาบ้านเรานะครับเมลเบิร์นซิตี้นะครับจะเปิดเอมี่พาร์คนะครับเมืองเมลเบิร์นต้อนรับการมาเยือนของเวลลิงตันนะครับมาดูฟอร์มการเล่นของเมลเบิร์นซิตี้กันหน่อยนะครับปัจจุบันอยู่อันดับ5นะครับ9นัด15คะแนนนะครับก็5นัดหลังสุดชนะ1เสมอ3แพ้1นะครับเป็นการเสมอมา3เกมติดส่วนฝั่งเวลลิงตันนะครับปัจจุบันอยู่อันดับ9นะครับมี13คะแนนนะครับก็ถ้าเกิดเวลลิงตันชนะเนี่ยพลิกขึ้นแซงได้เลยนะครับเวลลิงตัน5เกมหลังสุดชนะ2แพ้3นะครับดู head to head นะครับคู่นี้เจอกันมา5นัดหลังสุดไม่มีเสมอเลยนะครับเป็นเมลเบิร์นซิตี้เก็บชัยชนะไปได้ถึง4นัดนะครับเวลลิงตันชนะไปได้1นัดมาดูความพร้อมก่อนเกมกันสักนิดนึงนะครับคู่นี้ก็ขออนุญาตไม่พูดชื่อนักเตะแล้วกันนะครับคงจะไม่มีใครรู้จักคู่นี้เมลเบิร์นกำแพง 0.75 นะครับก็ค่อนข้างสูงต้องบอกว่าเมลเบิร์นซิตี้เนี่ย เสมอมา3เกมรวดนะครับเกมนี้ได้เล่นในบ้านแน่นอนว่าพวกเขาเปิดเกมรุกแน่นอนขณะที่เวลลิงตันฟินิกซ์นะครับก็ในลีกเนี่ย นอกบ้านเนี่ยแพ้มา2เกมติดดูแล้ววันนี้นะครับเมลเบิร์นได้เล่นในบ้านด้วยแข็งแกร่งกว่านะครับขุมกำลังก็ดูดีกว่าบวกกับ head to head ก็เหนือกว่านะครับดังนั้นวันนี้ผมมองว่าเมลเบิร์นซิตี้จะสามารถเก็บชัยชนะเหนือเวลลิงตันได้2-1คู่นี้วางเจ้าบ้านเมลเบิร์นซิตี้มาดูคู่สุดท้ายประจำวันนี้นะครับ 3:35 น.นะครับบริสเบนโรสนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซ็นทรัลโคสนะครับก็มาดูฟอร์มการเล่นกันหน่อยนะครับบริสเบนโร5นัดหลังสุดเนี่ยปัจจุบันอยู่ท้ายตารางเลยนะครับ9นัดมีแค่2แต้มไม่ชนะใครเลยนะครับ เสมอ2แล้วก็แพ้ถึง3นะครับแพ้มา2เกมติดส่วนฝั่งเซ็นทรัลโคสนะครับ10นัด11แต้ม5เกมหลังสุดชนะเกมเดียวนะครับแล้วก็เสมอ2แพ้2ไม่ชนะใครมา4เกมติดนะครับคู่นี้ดูเหมือนว่าจะเป็นหมูตีกันเลยนะครับฟอร์มการเล่นเนี่ยเรียกได้ว่า ทั้งคู่เนี่ยย่ำแย่มาทั้งคู่นะครับมาดู head to head 5เกมหลังสุดนะครับบริสเบนโรเอาชนะเซ็นทรัลโคสไปได้1นัดนะครับอีก4นัดเนี่ยเป็นเซ็นทรัลโคสที่เก็บบริสเบนโรได้เรียบเลยนะครับเจอกันมา2เกมหลังสุดเนี่ยบริสเบนโรยิงประตูเซ็นทรัลโคสไม่ได้เลยนะครับ มาดูความพร้อมก่อนเกมกันสักนิดหนึ่งนะครับคู่นี้ head to head เปิดออกมาขออภัยนะครับแฮนดิแคปเปิดออกมาเป็นบริสเบนโรเจ้าบ้านดูดีกว่าเล็กๆที่ 0.25 นะครับแน่นอนว่าบริสเบนโลเนี่ยเกมนี้ได้เล่นในบ้านแต่ยังไม่เจอชัยชนะเลยในซีซั่นนี้นะครับก็ต้องบอกว่าจะได้เปรียบเล็กๆดูแล้วเนี่ยฟอร์มแย่มากๆเพราะว่า9นัดที่เปิดมายังไม่ชนะใครนะส่วนฝั่งเซนทรัลโคสเนี่ยพอกันฝืดมา4เกมรวดนะครับดูแล้วคู่นี้ไม่ได้ห่างกันสักเท่าไหร่โอกาสที่จะจบเสมอสูงมากๆนะครับคู่นี้คิดว่า1-1นะครับก็เปิดออกมาแบบนี้ขอเชียร์เซนทรัลโคสมารินอสนะครับก็มี1แต้มกลับบ้านนะครับและนี่ก็เป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลทั้ง7คู่ประจำวันนี้นะครับก็แน่นอนนะครับทั้ง7คู่เป็นการเอาสถิติตัวเลขต่างๆมาพูดคุยกันนะครับฟอร์มการเล่นมาพูดคุยกันถ้าใครต้องการเน้นนะครับตัวทีเด็ด VIP เป็นประจำทุกวันนะครับก็แอดกันเข้ามาได้ที่ @fm33 นะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเน้นย้ำกันอีกหนึ่งรอบว่าในนั้นเนี่ยสมาชิกใหม่นะครับก็จะรับของรางวัลต่างๆเพียบเลยนะครับรวมไปถึงมีกิจกรรมแจกของรางวัลมากมายอีกด้วย วันนี้นะครับ7คู่ที่วิเคราะห์ไปนะครับบาเลนเซียนะครับแพ้เรอัลมาดริด1-3นะครับคู่นี้วางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนีสนะครับเสมอกับแรน1-1คู่นี้เชียร์ทีมเยือนแรนนะครับยูเวนตุสชนะเอซีมิลาน2-1คู่นี้วางยูเว่ นาซิอองนาวแพ้ปอร์โต้0-2เชียร์ปอร์โต้ร้อนแรงต่อเนื่องนะครับ วิกตอเรียกิมาไรส์แพ้ลิสบอน1-2เชียร์สปอร์ติ้งลิสบอนบอลเปลี่ยนโค้ช เมลเบิร์นซิตี้นะครับชนะเวลลิงตัน2-1คู่นี้วางเจ้าบ้านเมลเบิร์นซิตี้แล้วก็คู่สุดท้ายบริสเบนโรสนะครับเสมอเซ็นทรัลโคส1-1เชียร์เซ็นทรัลโคสก็เป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมดประจำวันนี้ขอให้ทุกท่านรับชมฟุตบอลกันอย่างสนุกสวัสดีครับ